อ่ะเดี๋ยวผมยึด เอางี้แล้วกัน
ค่ะ
เดี๋ยว
156
คือถ้าพวกพี่มีกาชาปองเนี่ยพวกพี่จะไม่สามารถเก็บได้ใช่ไหมถือว่าผมให้เพิ่มเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วกันโดยที่ไม่ต้องเป็นเหน็ดเหนื่อยผมจะให้กุญแจตู้ไปเลย
ขอบคุณมากครับยินดีครับ
เรียก
ผบ.คือใครอ่ะ
ผบ.ดำค่ะผเป็นผบ.ตล
ไม่ค่อยชอบตำแหน่งนี้เท่าไหร่เลย
ชวนไปใหม่แบบจริงจังไม่น่าเพราะว่าไมโลอยู่กับเพื่อนเต็มเลยเพราะว่า แม่ถ้าเกิดไปก็น่าจะเหมือนเดิม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหทีหลังให้พี่ขับนะน้อง
จอดข้างหน้านี่ก็ได้
รถมันแรง
เก็บทุก
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาตรงนี้มา นี่
สวัสดีครับตามหาผบ.ฮะ
ตามหาผบ.เหรอครับ
อ๋อผบ.ดำให้มาหาที่นี่
รอผบ.แป๊บนึงครับ
ได้ครับ
ครับ พี่มีเด็กไปด้วยแป๊บนึง
ก๊อตจิอยู่ไหนก๊อตจิ ไม่อยู่สินะ
ไม่อยู่ครับ
ผมไปกับใคร
ผบ.ผบ.
เห็นคุณนั่งรถ
อันนี้คือที่มารอผบ
ใครอะใครอะ
เราเลิก
ผบ.
ใครอะ
เลิกเลยมันคนไม่ดี
ผบ.
แล้วปิดล็อกไอ้สัตว์
ไม่ใช่ลงพัก
อันนี้ไงพี่กู๊ดเขามาแล้ว
โทษ
ผบ.ไม่มีกุญแจเลยผบ.จริงปะเนี่ย
พี่กู๊ดเข้ามาครับ
เดี๋ยวมาเจอกันตอน
เธอ
หลังเมืองลีได้ไหมครับ
เจอกันตอนหลังเรื่องมีครับเอ้ยเรื่องเมืองลี
เลยดี
อะไรนะ
หลังเรื่องมีหลังเรื่องมี
ตลกธรรมชาติตลกธรรมชาติ
เราแค่บอก
โอเคเดี๋ยว
โอ้ของดีของดี
เธอเสียใจทีหลังอ่ะ
แก้ปัญหาประเทศนิดหน่อย
ได้
ได้ครับ
เจอกันตรงนี้ครับผม
ครับพี่ได้ครับพี่ได้ครับพี่
โอเคพี่กู๊ดงั้นเดี๋ยวเจอกันหลัง เมืองลี
เมืองลี
เดี๋ยวเขาจะเปิดให้พนันกัน
ทำอะไรกันเหรอ
อ้าวนี่เรียกมาให้ครบ
อ๋อนี่ไงครบแล้ว
มีอีกไหม
มาครบแล้วครับ
มีเท่านี้ใช่ไหม
ครับ
ผมขอเวลา
นี่คือจ่าฮอป
หนึ่งนาทีครับ
ไม่ใช่จ่าดำจ่าด
จ่าดา
ผบดำ
จ่าดำจ่าดาจ่าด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 ำ
ปามี่ก็มา
พะโลทีมจกหมูหรือไมโลพะโลไม่ทีมใครเพราะว่า โจ๊กก็น้องไมโลก็เพื่อนซึ่ง มันเป็นการตัดสินใจของเขาทั้งสองคน โลไม่สามารถเข้าไปยุ่งได้โลเข้าไปได้แต่แบบ
เดี๋ยวพวกเราตรงนี้จะต้องสู้กันใช่ไหมฮะ
เราจะไม่พูดเยอะไม่ออกตัวเยอะเพราะว่าเขาได้ตัดสินใจไปแล้วไงเข้าใจปะ
ตำรวจนี่กด
ในเมื่อเขาตัดสินใจกันแล้วก็คือมันก็ต้องตามนั้น
อย่าบอกนะอย่าบอก
เราก็สงสารเพื่อนเรา แต่โจ๊กก็น่าจะมีเหตุผลของโจ๊กอันนี้เราก็ต้อง
ดังมากดังแบบแสบหูเลย
เออใช่ใช่วันนี้พี่กู๊ดเสียงดังนิดนึง
โอเคคือเอาแบบผมพูดแบบเป็นทางการเลยแล้วกัน พวก
ครับ
พี่ๆจะได้ไม่ต้องแบบรู้สึกเก่งไม่ต้องคีบลุกอะไรด้วย
ครับ
ก่อนเลยนะคือถ้าผมว่าต้องบอกกันว่าผมดีใจนะครับที่ พวกพี่ๆให้เกียรติเข้ามาเล่นที่เมืองของผม แล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่ผมไม่ได้ไปพูดคุยหรือว่าต้อนรับด้วยตัวเอง แล้วก็ขอบคุณมากๆที่พวกพี่พยายามเคารพกฎแล้วก็ ตั้งใจเล่น แบบ ผู้ใหญ่เล่นแบบมีวุฒิภาวะคือผมชื่นชอบตรงนี้มากที่พวกพี่พยายามจะเล่นอยู่ในขอบเขตที่ผมได้สร้างเอาไว้
ผมว่าพาโบก็ ดูเขาเล่นแบบเกินขอบเขตเหมือนกันนะครับ
คือซึ่งผมก็ภูมิใจครับภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆต้องขอบคุณจริงๆอันนี้คือเราคุยกันแบบสาระง่ายๆเลยพวกพี่จะได้แบบว่าไม่ต้อง กลัวนู่นกลัวนี่หรือว่าเก่งนู่นเก่งนี่
ครับผม
ทีนี้คือมันก็มี
อันนี้เสียงโจ๊กตอนโตหรือเปล่า
เรื่องมาถึงผมตรงที่ว่าคือพี่ว่านใช่ไหมครับ
ครับผม
คือพี่ว่านเนี่ยต้องการที่จะร้องเพลงให้กับเซิร์ฟเวอร์ไม่ว่าจะเป็น cover หรือว่าจะแต่งเองขึ้นมา ทีนี้ใช่ผมก็ดีๆครับผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆขอบคุณมากๆถ้าพี่จะแต่งเพลงแล้วก็ร้องให้กับเมือง What City
โอ้ครับ
ทีนี้คือผมไม่สามารถให้เป็นเงินได้ คือถ้าถามว่าให้ได้ไหมมันก็ให้ได้ครับแต่มันจะเป็นการแบบ ผมว่ามันง่ายไปเหมือนผมได้รับสิ่งที่พี่อยากจะให้แต่คือ สิ่งที่ผมจะให้เนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มค่ากับสิ่งที่พี่ต้องเสียเวลามานี่สักเท่าไหร่ ซึ่งผมอยากจะให้เป็นกาชาปองครับ มันมูลค่าเนี่ยมัน1 ลูก10 บาท แต่คือถามว่าผมให้เยอะไหมผมก็ให้ไม่ได้เยอะนะแต่คือมันเป็นของที่หาซื้อไม่ได้ครับคือเราปกติแล้วจะมีขายเป็นช่วงๆ ขึ้นอยู่การอัปเดตของเมืองครับประมาณนี้
มีแพนด้าเลยเหรอฮะ
ไม่เคย
ฮะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ช่วงๆนะครับ คือผมจะเนี่ยผมจะให้ มันไปเปรียบเสมือนพวกพี่ๆก็เอาไปทำคอนเทนต์ตรงนี้ด้วย ผมว่าพวกพี่น่าจะชื่นชอบเพราะว่า ถ้าที่สำหรับเมืองนี้เนี่ยคือผมมองว่าเงินมันค่อนข้างมีค่าพอสมควร ทุกคนต้องทำมาหากินอะไรประมาณนั้น ทีนี้ผมอยากจะให้เนี่ยพวกพี่อย่าลองเข้าไปเปิดดูว่าหน้าตามันเป็นยังไงแล้วมันใช้งานยังไงเผื่อจะได้รู้ว่าแบบ นี่แหละครับเดี๋ยวผมกำลังจะให้คนละ1 ลูกผมให้ลองแค่คนละ1 ลูกนะไม่เอาดีกว่าผมให้ลองคนละ3 ลูกแล้วกัน วิธีการของกาชาเนี่ยคือมันง่ายๆเลยคือเวลาเปิดใช่ไหมครับ เมื่อที่เราเข้าไปในตู้แล้วเนี่ยเราเปิด มันจะสุ่มกล่องครับผมมันจะมีพวกแบบ economy box กล่องเงินกล่องเงินแดงกล่องของผิดกฎหมายกล่องของตีอาวุธพอพี่ได้กล่องตรงนั้นมาพี่ก็ต้องเปิดอีกรอบนึงเพื่อที่จะได้ของที่อยู่ข้างใน
ครับผม
เดี๋ยวผมจะให้ลองดูนะครับเผื่อแบบที่จะได้แบบมีความอยากได้เนี่ยผมจะค้นตัวให้เลย
ผมชอบอยู่แล้วครับการเรื่องการเสี่ยงดวงเนี่ย
โอเค
คือว่าประเทศนี้คาสิโนมันมากฮะ
หมดตัวหรือยังครับ
พี่จ่าครับ
เขาเป็นคผบ
พี่ผบครับ
ครับผม
เอาสยศน้อยเชียว
พอดีผมอันนี้ผมพูดเป็นข้อมูลไว้ก่อนคือจริงๆกะว่าตอนแรกกะว่าชวนพี่ชูศรีหรือว่าพี่แนทเนี่ยทำ cover หนุกๆเพลงของ What City นี่แหละฮะเพราะว่าผมเห็นว่ามันเป็นแบบฮิปฮอปนะผมกะว่าทำอะคูสติกเฉยๆไม่ได้คิดว่าจะต้องได้อะไรตอบแทนนะฮะจริงๆแล้วเล่นจริงเพราะว่าผมว่ามันก็สนุกดี
ทำกันในเวลาว่างครับนะฮะ
ใช่แต่ก็แล้วแต่พี่ครับสนุกดีสนุกดียินดีเช่นกันครับ
ครับผมคือผม
หวังของตอบแทนนะครับ
เอาเป็นว่าผมยินดีที่จะให้แล้วอยากให้แล้วกัน คือ
งั้นขอบคุณครับ
ผมก็ไม่อยากจะให้ในจำนวนที่เยอะจนเกินไปเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าคือผมก็ไม่อยากจะให้อภิสิทธิ์อะไรกับพวกพี่เยอะแต่คือไม่ได้หมายความว่าผมไม่อยากให้นะครับแต่คือผมต้องคำนึงถึงคนที่เขาอยู่ในเมืองด้วยเพราะว่า
เข้าใจครับ
บางคนเขาเล่นมาเขาเด็ดเหนื่อยมาอะไรเงี้ย ถือว่าผมให้เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆแล้วกันไม่ได้อยากให้แบบเป็นเวอร์วังอะไรขนาดนั้น
ขอบคุณมากครับยินดีครับ
โอเค ไม่เยอะไปครับเยอะไปอ่ะเดี๋ยวพี่เข้าในวงชมพูนี้ครับ เข้าไปเลยมันจะเข้าไปในตู้ข้างในโอเคทีนี้พี่ก็เอากาชาลูกสีเขียวๆใส่เข้าไปในช่องครับในเลขไม่ <laughs> อย่าไปเดินออกครับ เอากาชาลูกสีเขียวๆใส่เข้าไปในเลขครับแล้วพี่ก็กดเปิด
กดแล้วฮะ ได้กล่อง
นี่พอพี่ได้กล่องแล้วพี่ก็เปิดอีกทีหนึ่งครับพี่จะได้ของ
ป๊อปเดี๋ยวค่อยคุยกันได้ไหมพอดีมาทำธุระอยู่
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ใช่ครับมันจะได้เป็นกล่องแทนครับแล้วทีนี้พี่ก็ไปถูกต้องพี่ก็จะสุ่มกล่องอีกทีนึงก่อนว่ากล่องข้างในนั้นมีอะไรบ้าง
ได้เงิน600 ล้านเย็ดแค่ขอบคุณครับ
ไม่มีเยอะขนาดนั้น
ไม่มีแล้ว
เรียบร้อย
ได้600 ล้านเอามาแบ่งหนูสัก500 ล้านได้ไหมพี่
อันนั้นเรียกแบ่งเหรอฮะ
ใช่
ทีนี้พี่ก็น่าจะรู้แล้วว่ามันคือยังไงคือผมต้องบอกก่อนว่ากาชาปองเนี่ยเป็นสิ่งที่คนในเมืองแทบจะ 100% เลยคือเรียกหากันตลอดเวลาแต่เนื่องจาก เปรียบเสมือนการบริหารประเทศผมจะต้องทำให้มันอยู่ในขอบเขตแล้วก็ไม่ให้เงินมันเฟ้อจนเกินไปเพราะว่าที่เมืองผมไม่ได้มีการแบบ reset zero หรือว่าเปลี่ยน season
อ๋อครับครับ
ผมก็ต้องแบบว่า จำหน่ายเป็น wave มันก็เปรียบเสมือนของ rare ที่ คนเขามีกำลังซื้อมากที่สุดเขาก็ทุ่มซื้อในตอนนั้น แต่สุดท้ายแล้วคือมันก็ จะมีเวลาจำกัดครับ ซึ่งที่ผมจะมอบให้เนี่ยก็คือจะไม่มีคนอื่นได้ซื้อนะไม่มีคนอื่นได้มันจะเป็นของเว็บเก่า อันนี้คือพวกพี่ๆก็เอาไปเปิด
ขอบคุณครับ
โอเคเปิด
ครับ
ครับ
ผมได้ซีเมนมานี่ผมต้องบอกคุณไหมครับ
ไม่ต้องครับ
อ๋อเป็นโทรศัพท์เหรอฮะ
ไม่
ใช่ครับเป็นซีเมนต์ครับ
มันเป็นของตีอาวุธคือเมืองนี้เมืองของผมเนี่ยอาวุธเนี่ยค่อนข้างทำยากนิดนึงถ้าสมมติ มาด้วยตัวคนเดียวหรือว่าไม่ค่อยมีกำลังทรัพย์ในขณะที่แบบมีต้องใช้คำว่ากำลังฟาร์มดีกว่ามันก็จะยากนิดนึงครับแต่ส่วนมากคนเขาก็จะแก้ปัญหาด้วยการ เติมกาชาปองแต่คือกว่าจะได้อาวุธชิ้นหนึ่งก็น่าจะหมดประมาณสัก 3-4 หมื่นบาท ประมาณนั้น
โอ้ว้าวครับ
โอเคเชิญออกมาได้เลยครับ
ไปตรงสีแดงค่ะพี่
โอเค
ไอเหรียญทองเนี่ยไว้ทำอะไรครับ
เหรียญทองนี่เอาไว้เป็น ชิ้นส่วนเป็นเหมือนแบบองค์ประกอบในการชิ้นส่วนในการตีอาวุธแล้วกันครับ เดี๋ยวพอโลน่าจะอธิบายได้ที่หน้าโต๊ะครับมันน่าจะแบบ มีเขาเรียกว่า ผมว่าพวกพี่น่าจะอยากได้พอสมควรเพราะว่ามีอาวุธเนี่ยมันทำอะไรได้หลายอย่างครับ
ใช่ก็คือบูปินที่พี่จะไปตีอะไรมันต้องใช้เหรียญทองด้วย
ถูกต้อง แต่พอพวกพี่มีอาวุธเสร็จปุ๊บ มันก็เปรียบเสมือนพวกพี่ๆน่าจะรู้จักการเล่น GTA มาแล้วแต่นี่คือที่นี่คือมันเป็นเปรียบเสมือนผู้คนจริงๆที่มาเป็นตำรวจจริงๆไม่ว่าจะเป็นโจรช่างหมอเปรียบเสมือนการสวมบทบาทครับก็อยากจะให้พวกพี่ๆเนี่ยซึมซับตรงนี้ แล้วก็แบบ เล่นแบบมีความสุขนะครับมันตื่นเต้นจริงๆนะเหมือนตอนที่ผมสมัยผมเล่นแรกๆเนี่ยเป็นโจรจะไปขายยาจะหนีตำรวจจะไปฆ่าคนไปปล้นคนนู้นคนนี้ไม่ว่าจะมีชู้สาวมีอะไร เกมนี้คือมันใช้ความรู้สึกเล่นล้วนๆเพราะว่าผมมองว่ามันน่าสนุก น่าจะตอบโจทย์พวกพี่ๆได้สำหรับช่วงโควิด อยู่ ไม่รู้จะทำแล้วคง เล่น GTA นี่แหละใช่ไหม
ใช่ใช่ครับสนุก
จริงๆก็เล่นอย่างอื่นแหละครับแต่พูดออกอากาศไม่ได้ครับ
ผม5 ชั่วโมงมา4 วันแล้วครับ
จริงๆไอ้เรื่องเกี่ยวกับพวกกฎเนี่ยครับเกี่ยวกับพวก out of character หรือว่าการพูดเกี่ยวกับนอกเกม ถามว่าพูดได้ไหมมันพูดได้ครับพูดกันเองพูดอะไรเงี้ยเป็นแบบคอนเทนต์หรือว่าเฮฮาคือเราไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นครับสุดท้ายแล้วเนี่ยบทลงโทษเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับคู่กรณีครับถ้าสมมุติว่าการกระทำของ พี่ไปทำให้มีผลเสียหรือเกิดผลกระทบกับบุคคลที่3แล้วเขาไม่พอใจและเขาแจ้งเพื่อที่จะเอาเรื่องคือพวกพี่ก็จะโดนลงโทษตามเหตุการณ์ ตามความเหมาะสม แต่ถ้าสมมติว่าพวกพี่คุยกันเล่นๆหรือว่า เพื่อความบันเทิงแล้วเขาไม่ได้ซีเรียสที่จะ เอาเรื่อง มันก็ไม่มี
วันนี้โดนด่าว่าอุดตันกับน้ำหนักเยอะนี่คือเอาเรื่องได้ไหมฮะ
แล้วจริงๆคือพี่อุดตันกับน้ำหนักเยอะจริงหรือเปล่าครับ
อุดตัน
ประมาณนึงฮะ
จริงๆคือถ้าสมมติอะไรที่เรามองว่ามันเป็นการแบบ บูลลี่เราหรือว่า ล้อเลียนเราใน เรียลชีวิตจริงคือเราก็เอาเรื่องได้มันเปรียบเสมือนกับอย่างเมืองเราจะมีกฎคือห้าม stream snipe ในการส่องช่องดูช่องถ่ายทอดสด ให้กับคนนู้นคนนี้แล้วก็ไปเจอไปพูดคุยไปกลั่นแกล้งอะไรแบบนี้คือเราก็สามารถแจ้งได้หมดเลย
ครับแจ้งกับใคร
ใช่แจ้งกับ แอดมินครับหรือถ้าทักผมมาก็ได้ใน Discord
อ๋อโอเคครับ
ถึงผมจะไม่ค่อยอยู่ในเมืองเนี่ยคือจริงๆบอกตำรวจก็ได้นะครับเพราะว่าตำรวจหลายๆคนเขาจะตามผมได้ บอกตำรวจเลยว่าจะติดต่อผมจะติดต่อผบ.อะไรก็ว่าไปเดี๋ยวตำรวจเขาตามผม เดี๋ยวผมว่างผมก็เข้ามา แต่ทีนี้คือสิ่งแรกที่พี่ต้องทำถ้าสมมติพี่มีกาชาปอง พี่จะต้องมีตู้ครับกุญแจตู้เนี่ยมันจะเปรียบเสมือน เก็บของได้แบบ unlimit ไม่ไร้น้ำหนัก เป็นเหมือนตู้เซฟครับ เดี๋ยวให้พะโล้ไปแนะนำเอาแต่ผมอยากจะบอกว่าวันนี้ผมไม่ได้ให้กาชาปองวันนี้นะ
ยินดีครับไม่เป็นไรครับ
ผมจะให้พี่ๆก่อนคนละ100ลูก
ครับผม
ถือว่าแบบสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนให้พี่ลองเปิดดูแล้วแบบว่ามันมีคุณค่ายังไงแล้ว มันสนุกยังไงมันเป็นคอนเทนต์ที่พี่ชื่นชอบไหม
อ๋อ
แล้วถ้าวันที่เพลงเสร็จผมเอามาผมอยากจะเอามาเป็นเพลงเข้าของเซิร์ฟเวอร์เลย
โอ้โห
เป็นแนวนี้มาตลอดเลยครับ เพลงอ่ะมีประมาณ 3-4 เพลงแล้ว
ได้ครับแต่ว่าไม่รู้ว่าถ้าเป็นแบบเวอร์ชันเบาๆแล้วคนเล่นผู้เล่นท่านอื่นเขาจะชอบด้วยนะแต่ว่าเป็นสีสันแล้วกันสนุกดี
โอเค
ครับผม
เอาเป็นว่าผมขอให้ แต่งเองเลยได้ไหมครับ
โอ้แต่งเองอะฮะแต่ผมว่าถ้าเกิดเราใช้อันเดิมอะมันจะเป็นแบบ มันจะจำกว่าป่ะเพราะว่าคนเขาเหมือนรู้จักอยู่แล้วอะไรเงี้ย
จริงๆผมมองว่ามันก็ได้นะแต่คือผมอยากให้ พี่แต่งเองขึ้นมาใหม่ โดยที่มีอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับWhat City หรืออะไรก็ตามพี่ก็ลองดู reference จาก เพลงเก่าๆ แล้วก็แต่งขึ้นมาพี่จะร้องกี่คนก็ได้
ว้าว
โอเค น่าจะ
ได้
โอเคก่อนไหมครับถ้าแต่งเอง
ตอนนี้ถ้า ตอนนี้เลยอ่ะผมเชียร์ให้ cover อันปัจจุบันก่อน สำหรับผมนะ
ครับผม
เพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องแบบเหมือน ผมมาเล่นกันใหม่ๆแล้วก็แบบลองทำเรื่องใหม่ๆ เกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับ
โอเคครับ
แล้วเดี๋ยวถ้าชอบใจกันถ้ารู้สึกว่ามันแบบ feedback มันดีอะไรเงี้ยก็ทำอีกทีก็ได้พี่มันดี พี่ชูศรีว่าไงพี่
ได้หมดเลยครับผม
จริงๆแล้วไอ้เพลงเนี่ยคือ พี่จอมจาลอมเนี่ย เขาแต่งมาแล้วพวกผมก็มาเสริมเข้าไปร้องคือมันก็ใช้ auto-tune ใช่ครับพี่จอมเขาแต่งมาให้3เพลงแล้วครับ บางเพลงเขาก็ร้องเองด้วยแล้วเขาก็เอาพวกผมไปไอ้นี่ด้วยแต่มันแบบ ฟังเสียงตัวเองแล้วมันขนลุกตลกตลกเลยก็ไม่รู้มันไม่ค่อยดูเดือดเท่าไหร่
ครับ
เอาเป็นว่าถ้าพวกพี่จะ cover หรือว่าร้องใหม่ให้ก็ยินดีครับ
ใช่ครับๆยินดีครับ
เป็นเกียรติมาก โอเคเดี๋ยวผมจะให้ อีกคนละ97ลูก
ได้ของสำหรับของผมเนี่ยผมขอเอาไว้ที่ผม87ลูกแล้วก็ใส่ไว้ที่คุณพะโล10ลูกแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาทำงานให้ผมมา5วันเขาทำงานดีมากเลย
อืม
โอเค
ส่วนของผมขอรับเต็มๆไม่ต้องแบ่งใครนะครับ
โอ้ยเหี้ย
ซึ้งน้ำตาแตกพี่ว่าน
ได้แล้วใช่ไหม
อุ้ยมาแล้วครับ97เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่อหน้าผบ.เดี๋ยวเถอะพี่
อ้าวน้ำหนักเต็ม โอ้โหพกอะไรขนาดนั้นเนี่ย
เออฉันก็น้ำหนักเต็ม
อ่ะเดี๋ยวผมยึด เอางี้แล้วกัน
ค่ะ
เดี๋ยว
156
คือถ้าพวกพี่มีกาชาปองเนี่ยพวกพี่จะไม่สามารถเก็บได้ใช่ไหมถือว่าผมให้เพิ่มเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วกันโดยที่ไม่ต้องเป็นเหน็ดเหนื่อยผมจะให้กุญแจตู้ไปเลย
ขอบคุณมากครับยินดีครับ
ขอถามคนแรกเลขที่
โอ้ขอบคุณค่ะ
ว่าเลขกระเป๋าอะไรครับ
ขอบคุณครับ
58ครับ
อันนี้ได้ไหมฮะ ขึ้นไปครับ
ขึ้นกุญแจแล้วครับ
โอเคอีกพี่อีกคนหนึ่งครับ
147ครับผม
โอเค ไปผิด ชิบหายแล้ว <laughs> ผมไปให้พี่เลือดพี่ว่าน อีก147ดอก
เดี๋ยวผมเอาคืนให้เดี๋ยวผมเอาคืนให้ใช่ใช่ใช่
ผมดึงออกมาเอง
โอเคครับ
เอาไว้ที่ผมได้นะฮะเอาไว้ที่ผมได้
ผมว่า
ห
หลายดอกนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เก็บไว้คนละดอกก็พอฮะ
หมายถึงกุญแจเหรอครับ
ใช่ครับผม บางทีผมก็อยากไปสุดเหมือนกันแหละใจผมไม่ได้เอง
โอเคพี่เต๋าเลขอะไรครับ
119ครับ
พี่เต๋า
ครับ
ผมมีอาวุธแล้ว
เฮ้ย
เอาไง
พี่บาโบเลขอะไรครับพี่
มึงช่วยใช้แบบใช้ชีวิตแบบคนดีบ้างได้ไหมสักวันสองวัน
26ครับ กำลังคิดอยู่ว่าอยากเป็นตำรวจนั่นน่ะ
นี่ผมต้องทำไงครับหมายถึงว่าตอนนี้ในตัว
เหลือเหยื่อ119
ตอนนี้คือพวกพี่อยู่เนี่ยไปสามารถเปิดตู้ได้แล้ว แต่ทีนี้คือ ของพี่เต๋าเนี่ยน้ำหนักเต็มเดี๋ยวผมจะฝากกับพี่บ้านไว้แล้วกันอ่ะพี่ อีก97ลูกถูกไหม อันนี้คือผมให้ครบทุกคนยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับผมขอบคุณฮะ
มัน น่าจะต้องเหลืออีกคนหนึ่งดิเพราะว่ามันเหลือเศษอีกผมยังไม่ได้ให้ใครอ่ะ
ผม เดี๋ยวผมเอารถมาใส่ก่อนไหมอ่ะผมเอารถมาใส่ก่อนปะ
นี่ผมฝากพี่วานไว้
กระชามีน้ำหนักด้วยเหรอวะ
โอเคเท่ากับ4คนคนละ100ลูก
ขอบคุณนะครับ
ตามนี้ ก็คือ เมื่อวันที่เพลงเสร็จพร้อมลง ผมให้อีกคนละ900
900 ลูกเท่ากับเท่าไหร่วะ
อย่างที่บอกครับคือมันถ้าตีเป็นมูลค่าเงินจริงเนี่ยคือมันไม่ได้เยอะมากมันก็
9,000เหรอ
ครับผม
ต่อคนละ10,000 บาทเองครับแต่แค่ว่า ผมต้องขอโทษด้วยที่ผมให้ได้เท่านี้จริงๆ
ไม่เป็นไรครับพี่สบายๆเล่นกันสนุกสนุกผมว่าสนุกสนุก
โอเคครับ
ครับผม
เน้นเฮฮาครับ
แต่ขอ ได้ครับคือถ้ามีอะไรด่วนก็ติดต่อผม
ครับผม
ผ่านตำรวจ ผมมีเลขาอยู่ชื่อหมวย หรือตำรวจท่านอื่นก็ได้ครับ
เอาได้ ได้ครับเดี๋ยวผมให้พี่พะโล้นี่แหละประสานเพราะว่าผมก็ติดต่อเองไม่ค่อยคล่อง
ครับ
ครับผม
แล้วก็ลืมบอกอย่างนึงครับคือเร็วๆนี้เนี่ยคือก่อนหน้านี้เรามี จัดกิจกรรมในเมืองเป็นการประกวด The Masked Singer
โอ้ครับ
ใส่หน้ากากแล้วก็มาร้องเพลง
ครับผม
ซีซั่น1เนี่ยผ่านไปแล้วมันกำลังจะมีซีซั่น2เดี๋ยวผมจะเชิญพวกพี่ๆไปเป็นกรรมการ
ได้เลยเหมือนว่าพี่อาร์ตปาโบเขาอยากจะเป็นพิธีกรด้วยนะ
เหมือน
ไม่เมื่อกี้คุยกับไม่แน่ใจว่านายกเปล่าเขาบอกว่าพิธีกรเนี่ยมันใช้เวลาเยอะทีนี้เขาอาจจะให้พวกเราเป็น
อืม
commentator
ใช่ครับประมาณนั้น
เอาได้คอมเมนต์ก็ได้ไงก็ได้
ส่วนกุญแจที่ผมให้เลข147ไปเดี๋ยวผมให้ developer ไปลบให้
ได้ครับขอบคุณ
เหลือดอกเดียว
ได้ครับขอบคุณครับ
ท่านนี้ครับ ขอบพระคุณมากๆจากใจจริงครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณครับคุณจ่าดำ
ยินดีครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับท่านผบครับวายย่อครับ
ครับผม
ไม่ยอม
ขอบคุณครับ